สบายดีสบายดีสวัสดีจ้าทุกคนเดี๋ยวกะมาพบกับสองสมณีสแนลอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้หายไปห่างหายไปหลายมื้อหลายวันเนาะทุกคนลืมกันนะบ่ <laughs> ช่วงนี้บ่มีเวลาอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ สีขาวหลายๆเนาะทุกคนสีขาวมื้อไรก็เบิดมื้อเบิดเว้นเบิดมื้อเบิดเว้นบ่ได้บ่มีเวลามาอัดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งมื้อนี้มีโอกาสหน่อยหนึง <laughs> มื้อนี้มีโอกาสหน่อยหนึงเนาะทุกคนก็เลยพาทุกคนมาอ่าก็คือเฮาไปเก็บหอยมาเก็บหอยมาแล้วบัดทีนี้กินบ่เบิดกินบ่เบิดก็เลยออกไอเดียว่า <laughs> ออกไอเดียเอง <laughs> เอามาเก็บไว้อยู่ในสารเนาะทุกคนเนาะเก็บมาไว้อยู่ในสารหอยอยู่ในไหนาเนี่ยหอยเป็นหอยเชอรี่เนาะทุกคนเนาะหอยอยู่ในไหนาเนี่ยมันได้หลายบัดทีนี้ มันก็เริ่มสิเบิดแน่แหละน้ำมันก็บกแล้วก็เป็ดลงไปกินมันแน่ทุกคนเฮาก็เลยเก็บมาไว้ในสาเก็บมาไว้กินนั่นแหละทุกคนเก็บมาไว้กินเนาะทุกคนเวลาเฮาอยากเวลาเฮาอยากกินหั้นนะเฮาก็เลย เก็บมาไว้แล้วก็เวลาเฮาอยากกินเฮาก็จังบ่ได้ลงไป ลงไปเก็บเอาอยู่ในไหนา <laughs> มาเอาอยู่ในสาหน่อยตัวเฮามาปล่อยไปเลยเนาะทุกคนเนาะเอามาปล่อยไว้กินเอง <laughs> เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปส้มกันได้เนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นก็ฝากคนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อ <laughs> อย่าฟ้าวลืมกันเด้อทุกคนเด้อบ่ได้ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อหลายวันเนาะทุกคนเดี๋ยวเฮาไปรับชมกันเลยเนาะ
อ่าทุกคนก่อนเราจะไปเอาหอยลงไปปล่อยเนาะทุกคนเราก็มาจัดการเมียนมัดอ่าหญ้านำแคมไว้นะนำข้างๆหนองน้อยเราก่อนเนาะก่อนเนาะทุกคน แต่เดิมแล้วหนองน้อยตัวนี้อีพ่อเลาว่าสิอ่า ขุดไว้เลี้ยงปลาดุกเนาะทุกคนบัดทีนี้เลยบ่ได้เลี้ยงเราก็เลยเอาหอยลงมาใส่เลยทุกคน มื้อนี้อากาศก็ร้อนร้อนทุกคนแดดออกเบิดมื้อเลยสองสามมื้อมาแล้วแต่ว่าตอนกลางคืนฝนตกแต่ว่าบัดตอนกลางวันแจ้งตาขึ้นมาแล้วแดดตั้งแต่เช้าห้าโมงพู้นเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ร้อนแท้ร้อนว่าเลย อากาศร้อนหลายทุกคนขอนั่งพักผ่อนก่อนจักคราวหนึ่ง ร้อนร้อนทุกคนเอ้ยร้อนบ่มีลมบ่มีอันนั้นเด้อมีแต่ร้อนอย่างเดียวเดี๋ยว นั่งพักจักคราวหนึ่งเดี๋ยวเราสิเอาหอยลงไปปล่อยเลยเนาะทุกคนหอยเราเก็บมาไว้แต่เมื่อคืนนี้พู้นแหละ อ่านี่นี่ก็จะเป็นหอยที่เราเก็บมาไว้เมื่อคืนนี้เนาะทุกคน อ่ามื้อเช้านี้ก็เอาไปเฮ็ดผัดกะเพราหอยกินแล้วหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเก็บมาก็มีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปะปนกันไปเนาะทุกคนเก็บมาใส่ไว้ ให้มันใหญ่ในมื้อหน้าเนาะทุกคนเนาะเอาไว้กินมื้อหน้ากันเด้อ อ่า เดี๋ยวเราสิเอาหอยลงไปปล่อยใส่หนองน้อยคอยฮักเราเด้อเนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงอากาศก็ร้อนร้อนทุกคนเอ้ยบ่ไหวร้อนหลายก็เจ็บหัวเนาะทุกคนเนาะ นี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอันนั้นอ่าอัดลงให้ทุกคนพอให้ทุกคนหายคิดฮอด <laughs> บ่ฮู้ว่าสิมีคนคิดฮอดกันอยู่บ่เนาะทุกคนเนาะก็คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะทุกคนเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อเดี๋ยวมื้อหน้าอัดคลิปยาวๆให้ทุกคนได้เบิ่งถ้ามีเวลาเนาะทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย